สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆชวนขนลุก ในช่องชลอเล่านะครับ ในความคิดของทุกคนโดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าที่ทำงานมีการส่งไปอบรม หรือส่งไปทำงานที่ต่างจังหวัด ส่วนใหญ่คงคิดว่าจะเป็นการได้ไปเที่ยวและได้พักผ่อนไปในตัว และบางทีก็ได้ค่าเดินทาง ค่าที่พัก และเบี้ยเลี้ยงเป็นเงินพิเศษเพิ่มมาด้วยใช่ไหมครับ มันควรจะเป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าการที่เราได้เดินทางไปทำงานนอกสถานที่ แล้วไม่ได้ไปเจอเรื่องราวแปลกๆหลอนๆที่เกิดขึ้นในโรงแรมที่เราไปพัก เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากผู้ติดตามช่องชลอเล่าท่านหนึ่งครับ ผมขอใช้ชื่อจริงที่ทุกคนเรียกเธอเลยนะครับ เธอชื่อว่าคุณนันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ก่อนที่คุณนันจะมารับราชการครู คุณนันได้ทำงานอยู่ที่สถาบันสอนภาษาแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ผมขอไม่บอกชื่อสถาบันสอนภาษานะครับ และเรื่องหลอนๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อคุณนันได้รับอีเมลที่แจ้งมาจากสำนักงานใหญ่ ที่จะให้เธอไปอบรมที่กรุงเทพเป็นเวลา หก วัน โดยที่ทางบริษัทได้ทำการจองที่พักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดมาหลังจากที่คุณนันได้รับแจ้งว่าให้ไปอบรมที่กรุงเทพเพียงแค่ สอง วัน เธอก็ได้เดินทางจากสนามบินจังหวัดพิษณุโลก ไปลงที่สนามบินดอนเมือง วันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ครับ ซึ่งวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ก็คือวันอบรม พอคุณนันเดินทางไปถึงสนามบินดอนเมือง ก็มีรถตู้ของบริษัทมารับ และไปส่งเธอที่โรงแรมที่ทางบริษัทได้จองไว้ พร้อมกับได้จ่ายเงินค่าห้องพักจำนวน หก วันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเธอไปถึงโรงแรม เธอก็ได้ชื่นชมโรงแรมนี้ว่า โรงแรมนี้สวยจัง ไม่ได้น่ากลัว และอยู่ใจกลางเมืองเลย ผมขอไม่บอกชื่อโรงแรมนะครับ แต่ผมจะใบ้ให้นะครับ ว่าเป็นโรงแรมสี่ดาว มีชื่อเรียกสี่พยางค์ ลงท้ายด้วยชื่อเมืองหลวงของประเทศไทยครับ โรงแรมนี้ตั้งอยู่เขตราชเทวี ถ้าใครรู้ว่าโรงแรมนี้ชื่ออะไร ช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ หลังจากที่เธอมาถึงโรงแรม ด้วยความที่เหนื่อยจากการเดินทาง คุณนันก็ได้เก็บกระเป๋า อาบน้ำ และนอนหลับเลยครับ มาตื่นอีกทีก็ตีสี่เลย คืนแรก เธอก็นอนหลับสบาย ไม่มีเรื่องแปลกๆหลอนๆเกิดขึ้น พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็อาบน้ำ แต่งตัว แล้วลงมารอที่ฟรอนต์ของโรงแรม เพื่อให้รถมารับไปที่บริษัท เพื่อทำการอบรมในวันแรก หลังจากที่อบรมเสร็จในวันแรก พี่สาวของเธอที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็ได้อาสาพาเธอไปทานข้าว ตามประสาพี่น้องที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ได้คุยกันไป ทานข้าวกันไป จนถึงเวลาสามทุ่ม พี่สาวของเธอก็ได้มาส่งเธอที่โรงแรม พร้อมกับพูดว่า พรุ่งนี้นะ พี่จะมารับไปทานข้าวเย็นอีก เตรียมตัวรอเลยนะ ซึ่งมันก็ดูว่าจะเป็นเรื่องปกติดีครับ หลังจากที่พี่สาวมาส่ง พี่สาวของเธอก็กลับเลยครับ และคุณนันก็เดินขึ้นห้องตามปกติ พอมาถึงที่ห้อง คุณนันก็เก็บของอาบน้ำ สวดมนต์ และกำลังจะล้มตัวลงนอน ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกดชักโครกในห้องน้ำ แต่เสียงที่ได้ยินนั้น มันเหมือนได้ยินมาจากห้องข้างๆ และเหมือนว่าห้องน้ำห้องนี้จะอยู่ติดกับหัวเตียงของเธอเลย เธอก็คิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมโรงแรมนี้เขาจัดแปลนห้องแบบนี้นะ เอาห้องน้ำของห้องข้างๆอ่ะ มาอยู่ติดกับหัวเตียงนอนของอีกห้องได้ยังไง แต่เธอก็ได้แค่สงสัย และก็คิดว่า ช่างมันเถอะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านเรา อยู่อีกไม่กี่วันเราก็ได้กลับบ้านแล้ว ด้วยความเพลียจากการทำงาน และกำลังจะเคลิ้มหลับ จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียง เปิดปิดประตูห้อง เสียงดัง แอด ปัง แอด ปัง สลับกับได้ยินเสียงเด็กพูดคุย หยอกล้อเล่นกัน เสียงที่เธอได้ยินนั้น มันดังชัดเจนมาก เป็นเสียงของเด็กผู้ชาย อายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ และเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง อายุก็น่าจะประมาณรุ่นๆเดียวกัน พูดคุยหยอกล้อเล่นกัน เสียงหัวเราะ สลับกับเสียงกดชักโครก ที่เหมือนจะได้ยินมาจากห้องข้างๆ ที่ติดกับหัวเตียงนอน เธอเลยดูเวลาและเห็นว่าตอนนั้นมันเป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว เธอก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามที่ฟรอนต์เพื่อแจ้งพนักงานว่า ตอนนี้มีเสียงรบกวนดังมาจากห้องข้างๆ และยังมีเด็กวิ่งไปวิ่งมา มีเสียงปิดๆเปิดๆประตูพร้อมกับกดชักโครกบ่อยมาก จึงบอกให้พนักงานช่วยจัดการเตือนให้ด้วย พอพนักงานได้ยินสิ่งที่เธอพูด พนักงานโรงแรมคนนั้นก็เงียบ และพูดกับเธอว่า ประทานโทษนะคะ คุณลูกค้า ชั้นสามที่คุณลูกค้าพัก ไม่มีห้องไหนมีเด็กเลยค่ะ แต่เดี๋ยวทางเราจะดูให้ค่ะว่า อาจจะเป็นเด็กจากชั้นอื่น มาวิ่งเล่นแถวนั้นก็ได้ค่ะ ทางคุณนั้นได้ยินที่พนักงานโรงแรมพูดแบบนั้น ก็พูดกับพนักงานโรงแรมไปว่า อาจจะเป็นลูกหลานของแม่บ้านที่ขึ้นมาทำความสะอาดห้องหรือเปล่า ทางพนักงานโรงแรมก็แจ้งต่อว่า ตามระเบียบของทางโรงแรม ทางเราจะไม่ให้พนักงานหรือแม่บ้านขึ้นไปรบกวนแขกที่มาพักหลังสามทุ่มค่ะ ยิ่งทำให้เธอสงสัยว่า ถ้าเป็นไปตามที่พนักงานโรงแรมแจ้ง แล้วเสียงที่เธอได้ยินนั้นมาจากไหนกัน แล้วเธอก็ได้บอกกับพนักงานโรงแรมไปว่า รบกวนช่วยจัดการให้ด้วยนะคะ หลังจากที่คุณนันได้วางสายจากพนักงานโรงแรม คุณนันก็ได้ล้มตัวนอนบนเตียงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอได้เปิดไฟที่หัวเตียง เป็นไฟหลอดเล็กๆ แสงไฟจากหัวเตียงนั้น สว่างพอที่จะให้มองเห็นบรรยากาศที่อยู่ภายในห้องได้ แล้วเธอก็นอนหลับไปได้สักพัก พร้อมกับบรรยากาศในห้องที่เงียบสนิท จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงกดชักโครกในห้องน้ำ และเสียงน้ำไหลออกจากก๊อกน้ำ พร้อมกับเสียงน้ำที่ไหลออกจากฝักบัวอาบน้ำ แต่เสียงที่เธอได้ยินในตอนนี้ มันเป็นเสียงที่ดังออกมาจากห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องที่เธอพัก เธอก็เลยเดินไปดูในห้องน้ำ เผื่อว่าเธอจะลืมปิดก๊อกน้ำ หรือว่าปิดแล้วแต่ปิดไม่สนิท แต่ผลปรากฏว่า สภาพของห้องน้ำที่เธอเห็นในตอนนั้น พื้นห้องน้ำแห้งสนิท ก๊อกน้ำปิดสนิท ไม่มีน้ำไหลแต่อย่างใด เธอก็เลยเดินกลับมานอนที่เตียงอีกครั้ง แล้วก็คิดในใจว่า เสียงที่เธอได้ยินเมื่อกี้ มันเป็นเสียงอะไรกันนะ ตอนนั้นคุณนั้นก็ทำได้แค่ นอนนิ่งๆ อยู่ภายใต้ผ้าห่มหนาๆ และบรรยากาศในห้องที่เงียบสนิท ได้ยินแม้กระทั่งเสียงการเต้นของหัวใจของตัวเธอเอง ในขณะที่เธอนอนอยู่นั้น จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ข้างๆหู พร้อมกับได้ยินเสียงเด็กๆ วิ่งเล่นไปมา เป็นเสียงของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง เสียงนั้นเธอเดาว่าเป็นเสียงของเด็กอายุน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ แต่ครั้งนี้เสียงนั้นมันดังมาจากปลายเตียงที่เธอนอน และเสียงหัวเราะนั้นมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวเราะวนเวียนไปทั่วห้อง พร้อมกับมีเสียงเคาะประตูห้องดัง ปังปังปัง จนทำให้เธอนอนต่อไม่ได้ เธอเลยหันไปดูนาฬิกาว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะตีหนึ่ง ซึ่งเป็นเวลาที่เรียกได้ว่าถ้ามีสิ่งลี้ลับหรือมีดวงวิญญาณเฮี้ยนๆหลอนๆ ก็จะมีพลังในการแสดงออกเป็นอย่างมาก แล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อเสียงหัวเราะ และเสียงวิ่งเล่นของเด็ก เสียงเคาะประตูห้อง เสียงกดชักโครกดังแรงขึ้น แรงขึ้น ถี่ขึ้น ถี่ขึ้น เสียงเหล่านั้นน่ะมันวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณนัน ตอนนั้นเธอจึงตั้งสติแล้วสวดมนต์บทแผ่เมตตาให้กับเจ้าของเสียงนั้น จนเธอรู้สึกว่าเสียงนั้นเบาลงและเงียบไป แต่ด้วยความที่รู้สึกเหนื่อยและเพลียจากการทำงาน เธอก็ได้ผล็อยหลับไปอีกครั้ง เธอผล็อยหลับไปนานเป็นเวลาเท่าไหร่ เธอก็ไม่แน่ใจ และเธอต้องสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เพราะเธอได้ยินเสียงเด็กวิ่งไปวิ่งมา สลับกับเสียงปิดปิดเปิดเปิดประตูที่ดังแอดปัง แอดปัง เสียงเคาะประตูดังก๊อกก๊อกก๊อกดังปังปังปัง เธออธิบายว่าเสียงเปิดประตูปิดประตู มันเป็นเสียงเหมือนกับว่าประตูนี้ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว เสียงมันเป็นประตูที่ไม่ได้หยอดน้ำมัน เวลาปิดหรือเปิด มันจะรู้สึกว่าประตูนี้ฝืดๆ และมีเสียงดังแอด จะต้องใช้แรงในการเปิดหรือปิดเป็นอย่างมาก ตอนนั้นเธอก็มองดูนาฬิกาอีกครั้ง เธอก็ตกใจและบอกผมว่า ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณตีสอง เธอรู้สึกว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว ขืนอยู่ต่อไปคงไม่ได้นอนแน่ๆ เธอเลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาพี่สาวในเวลานั้นเลย พอพี่สาวของเธอรับสาย เธอก็เล่าด้วยเสียงที่ตื่นตกใจว่า พี่มารับนันหน่อยได้ไหม นันนอนไม่ได้เลย นันได้ยินเสียงนี้ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตอนนี้ นันยังไม่ได้นอนเลย พี่สาวของเธอก็พูดกลับมาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ นันได้ยินเสียงอะไร เธอก็ตอบไปว่า นันได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่น เสียงปิดปิดเปิดเปิดประตู เสียงกดชักโครกทั้งคืนเลย มารับนันหน่อยได้ไหม พี่สาวคุณนันเลยตอบกลับมาว่า โอเคโอเคโอเค งั้นนันเก็บของแล้วลงมารอที่ฟรอนต์เลยนะ เดี๋ยวพี่ไปรับ เธอก็ตอบตกลงและรีบเก็บของทั้งหมดลงไปรอที่ฟรอนต์ทันที ในระหว่างที่เธอเก็บของและลงมารออยู่ที่ฟรอนต์ ก็เป็นเวลาเกือบจะตีสี่ เธอก็เลยเดินไปคุยกับพนักงาน และบอกกับพนักงานว่า เธอขอเช็คเอาท์และขอเงินส่วนที่เหลืออีกสี่วันคืน ทางพนักงานจึงแจ้งกลับมาว่า กรุณารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าคุยกับผู้จัดการนะคะ ทางเราไม่มีอำนาจในการตัดสินใจค่ะ คุณนั้นได้ยินแบบนั้น เธอก็ตอบตกลง หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า นาที ก็ได้มีผู้ชายแต่งตัวดี ใส่สูทเดินมาบอกว่า ผมได้รับแจ้งจากพนักงานว่า คุณลูกค้าจะขอเช็คเอาท์และขอเงินส่วนที่เหลือคืน เธอก็ได้ตอบไปว่า ใช่ค่ะ เพราะฉันยังไม่ได้นอนเลย ทางผู้จัดการก็ได้บอกกับเธอว่า เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนห้องพักให้ครับ เธอเลยตอบไปว่า ไม่ค่ะ ใครเจอแบบนี้ก็นอนไม่ลง แล้วเธอก็พูดต่อว่า ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีสอง ฉันยังไม่ได้นอนเลย ได้แค่ผล็อยหลับไปไม่ถึงสิบนาทีมั้งคะ เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงคุยกันเสียงดังมาก แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา ปิดปิดปิดเปิดประตูห้อง เสียงกดชักโครกสลับกันอยู่แบบนั้นทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อทางผู้จัดการได้ยินเช่นนั้น ก็ทำหน้าเสีย และพูดกับเธอว่า ครับครับครับ เดี๋ยวผมจะทำเรื่องคืนเงินให้คุณทั้งหมดเลยครับ แล้วก็บอกให้เธอใจเย็นๆ และช่วยเบาเสียงลง และเธอก็พูดขึ้นมาอีกคำหนึ่งว่า ฉันไม่ได้นอนเลย แล้วพรุ่งนี้เช้า เวลาแปดโมงอ่ะ ฉันก็ต้องอบรมอีก เข้าใจกันด้วยนะคะ แล้วคุณนั้นก็ถามผู้จัดการไปว่า นี่มันเรื่องอะไรกันคะ มันเกิดอะไรขึ้นที่ห้องนั้นล่ะ ทางผู้จัดการก็บอกกับเธอว่า ทางโรงแรมอ่ะ เราก็นิมนต์พระมาสวดแล้ว เชิญหมอผีก็ทำแล้ว ทำทุกอย่างตามที่เขาแนะนำแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น ยังมีแขกคนอื่นๆ ที่เจออยู่อีกเป็นประจำ ทางเราก็ไม่รู้จะทำยังไง คุณลูกค้ายังดีนะ ที่ได้เจอแค่เสียง แต่ลูกค้าบางคนได้ยินเสียงเคาะประตู พอเปิดประตูออกไปก็เจอเด็กผู้ชาย แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นก็วิ่งสวนเข้ามาในห้อง แต่พอมองเข้าไปในห้องกลับไม่มีเด็กคนนั้น แล้วลูกค้าบางคนเห็นว่าตอนกลางคืนมีเด็กมานั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียง คุณนั้นก็เลยถามผู้จัดการไปว่า มันเกิดอะไรเหรอคะ ผู้จัดการเล่าให้เธอฟังว่า มันมีครอบครัวที่มาเที่ยวครอบครัวหนึ่ง ก็มาเที่ยวกันตามปกติแหละครับ ก็มีพ่อแม่ลูก แต่สามีและภรรยาเกิดมีปากเสียงกัน สามีจึงใช้ปืนยิงภรรยาและยิงลูกชายตัวเอง และเพื่อเป็นการหนีความผิด สามีก็เลยยิงตัวเองตายตาม เรื่องมันเกิดขึ้นที่ห้องที่คุณลูกค้าพักเมื่อคืนนั่นแหละครับ เมื่อคุณนั้นได้ยินแบบนั้น เธอถึงกับพูดไม่ออก และไม่เคยคาดคิดว่าในชีวิตนี้จะได้มานอนพักในห้องพักของโรงแรมที่มีการฆ่ากันตายถึงสามศพ และเธอยังบอกอีกว่า หลังจากที่ทางโรงแรมคืนเงินให้เธอ เธอก็ได้ย้ายที่พักไปนอนกับพี่สาวอีกที่หนึ่ง ถึงจะต้องเดินทางมาอบรมไกลขึ้น แต่ก็ยังดีกว่ามาเจอกับเรื่องลี้ลับหลอนๆชวนขนลุก และไม่ได้นอนพักผ่อนแบบนี้ คุณนนท์บอกว่า นี่แค่ได้ยินเป็นเสียงนะ ยังผวาขนาดนี้ ถ้าเห็นเป็นตัวตัวแบบที่ลูกค้าที่ผู้จัดการเล่าให้ฟังคงช็อกและไปฟื้นที่โรงพยาบาลแน่ๆ หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่ว่าทางบริษัทจะส่งเธอไปอบรมอีกกี่ครั้ง และทางบริษัทมักจะจองโรงแรมแห่งนี้ให้เสมอ เธอก็จะขอเลือกที่จะสละสิทธิ์ ไม่นอนที่โรงแรมแห่งนี้ และเลือกที่จะไปนอนกับพี่สาวแทน เพราะไม่อยากจะเจอเรื่องหลอนๆแบบที่เคยเจออีกแล้ว เพราะกลัวว่า จะเจออีกรอบจะไม่ได้โชคดีเหมือนรอบก่อนที่มาแต่เสียง แต่จะมาให้เห็นเป็นตัวๆเลย ถ้าใครเคยประสบพบเจอเหตุการณ์แบบคุณนัน ก็ลองเอาวิธีของคุณนันไปใช้ได้นะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงเช้า เพราะถ้าใครได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นเข้าจริงๆ คงไม่มีใครรอถึงเช้าแน่หรอกครับ คุณนันบอกกับผมว่า เป็นประสบการณ์แรก และเป็นประสบการณ์เดียวที่หลอนมากๆ และเธอจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในวันนั้นเลย ทุกวันนี้นะครับ เธอก็ยังจำเหตุการณ์นั้นได้เป็นอย่างดี รวมถึงยังจดจำโรงแรมนั้นได้ฝังใจเลยครับ ผมขอขอบคุณคุณนันมากนะครับ ที่ได้นำเอาประสบการณ์หลอนๆนี้มาเผยแพร่ที่นี่เป็นที่แรก และผมขอให้ดวงวิญญาณที่คุณนันเจอไปสู่สุคติครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะดูแปลกๆ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่อง ก็เคยเกิดขึ้นจริงๆ บนโลกใบนี้แล้วครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า กรุณากดติดตามช่องชลอเล่า และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังกันด้วยนะครับ เพราะทุกๆท่าน ทุกๆคนคือกำลังใจในการเล่าเรื่องของผมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ